ตัดวัสดุทั้งที่ต้องตัดให้ปัง ด้วยเครื่องตัด Flatbed A สาม สองหัว ตัดแบบไหนได้บ้างไปดูกันเลย แบบแรกตัดพลาสติกขนาดเล็กๆ ถึงจะจิ๋วแต่ก็ตัดได้เนียนสุดๆ จะตัดเป็นตัวอักษร ลวดลาย หรือทรงต่างๆ ก็ตัดได้หมด อ่านมาร์กด้วยกล้อง ซี ซี ดี ที่มีความแม่นยำสูง กล่องไซส์กลางขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ จะใส่เค้กที่ต้องตัดเป็นชิ้น หรือขนมต่างๆ อีกมากมาย ด้วยแรงกดตัดสูงถึง หนึ่งพัน แกรม และแรงกดพับถึง หนึ่งพัน แกรม ก็ตัดได้พอดีไม่ลำบาก งานชิ้นใหญ่ตัดได้สะใจ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ ตัด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กล่องหรือวัสดุต่างๆ ขนาดไม่เกิน เอ สาม ก็ตัดไม่มีปัญหา สร้างเอกลักษณ์ให้แบรนด์ได้ง่ายๆ ด้วยเครื่องตัดไดคัทระบบลมดูด Flatbed A สาม จาก คิว พี นะคะ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ